อ่ะ
แม่เครื่องนี้ไม่ดีแล้ว
ทำไมนะอะไรนะ
ทำไมเครื่องบินนี้ไม่ดีเลย
ก็ดีแล้วไงไม่ดีเลยอ่ะ จะไปไหนคะ
เกาหลี
ไหนหันมายิ้มหน่อย ทำอะไรคะ เขายังไม่ให้เอ็น
อืม
เขายังไม่ให้เอ็น
อืม
หนูก็ บายบายหน่อย
หืม
ใกล้เรียกใกล้หน่อย
แม่เรียก
แม่ครับเครื่องบินลำนี้ทำไมคะอยากรู้ นั่นไงของแม่ขึ้นแล้ว
อืม ปวดฉี่อ่ะแล้วเมื่อกี้บนเครื่องไม่ฉี่อะลูก
เดินไปเลยไปห้องน้ำ
ปะ นี่ดีใจไหมอยู่ไหนละ อยู่ไหนแล้วครับ
ได้ข่าวว่าจ้างรถเข็นแล้ว
อยู่ไหนนะ
นะตรง
หนาวเหรอ
ตรงงวงช้างมันมีที่ มันมี ที่ มีอากาศเข้ามาจาก
หนาวเลยเหรอ อะไรกะอะไรกะ เลือกอะไรกะ เอาอันไหน
นักกี้แม่ขอนักกี้
ยังไม่เด็ดยังไม่เด็ดเข้าไปก่อนลูก
เข้าไปก่อนเดินเข้าไปก่อนเดินเข้าไปก่อน ป้าว่าแถวนี้มันยังยังไม่สุกอ่ะ
ฮัลโหล อยู่ไหน
แต่แดงก็เยอะนะ
เขาน่าจะพาเข้าไปข้างในปะ
มันก็ยังไม่โตหมดแหละ
พาเด็กมาไล่สตรอเบอรี่นะคะ
เขาน่าจะบอก
สตรอเบอรี่ของโปรดใคร <laughs> หนูดอกสตรอเบอรี่สวยจังอ่ะ
แต่แดงก็เยอะอยู่นะ
หนูอย่าเพิ่งไปสัมผัสมันนะ ถ้าหนูยังไม่ได้จะเด็ดนะ เดี๋ยวมันเสีย ระวังพื้นนะลูกมันเป็นหลุมหลุม ฮะ
อย่าจับนะ
โอ้โห
อย่าจับอย่าจับ เขาเตือนแล้วนะอย่าจับน้องกอดไปไหนเนี่ย
อันนี้อันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืม ครับ
อืมได้เยอะยัง
ถ้าเป็น
โชว์หน่อยค่ะ
นี่ไง
ว้า
กอดรีบ
ว ลูกใหญ่ไหมคะ
เลือกได้เยอะ หนูเลือกได้เยอะ
ปิดไม่ลงแล้วเนี่ยมันมาก
ได้อะไรบ้างคะ ลูกใหญ่ไหมลูก
ใหญ่
อ๋อเต็มกล่องเลยเหรอ
โอ้ตรงนั้นเล็กข้างหลังน้องเล็กก็ใหญ่นะ
ได้ทานไหมคะ
อันเนี้ย
อย่าจับดีๆนะคะระวังร่วงช้ำนะ
อ๋อแต่ยังขาวอยู่
ใช่ น้องกอด นายได้เท่าไหร่ละคะสองกล่องแล้วเหรอ
นี่เนี่ย อ๋อ
หนูให้ป๊าป๊าหนูทำให้ป๊าป๊าหนูได้สิบลูกแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวพ่อมุดไปช่วยได้ไหม
ไหน โอ้เดี๋ยวนะ
ล้นละ ต้องแบ่งละ
อืม
ก็จะไปเอาอีกสอง
นี่หนูเด็ดเหรอคะ
อันนี้ก็ใหญ่
อ่ะของน้องกอดอันนี้
ไซโกก็ได้สิบสี่
อ่ะของหนู
อีเล็กก็ได้เด็กได้เหมือนกัน
นี่ของหนูอยู่นี่ ปิดให้แล้ว
เอาไปดิ
ถ่ายรูปกับอีไหม
ใกล้ไปไหนอะ
เจ๊ใกล้ น้องก็ได้สิบแม่ได้เท่าไหร่
ใกล้ ไหนมาดูสิ
เปิดเป็นไหม เขาต้องเปิดให้ปะ
ประตูอยู่ฝั่งโน้น
เอาฝั่งนู้นน้องกอด
ประตูอยู่ฝั่งนี้น้องกอด
<laughs> เราผิดฝั่งลูก
อ่าตาขึ้นมาก่อนแล้วเนี่ย
กินอะไรครับ
เฮ้
อร่อยไหม
อร่อยบอกเดินดู
อยู่ที่ไหนจ๊ะ
อะไรนะ
อ๋อไหนดูวิวสิ โอ้โห วิวสวยจัง
อยู่ที่เกาหลี
ใกล้ ใครคอส
มาแล้วมาเก็บมาเลย
ไหนหนูทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไรกัน
ทำกองไฟเจ๊ค่ะอยู่นี่เจ๊ค่ะ
ไหนชี้ดิพาไปชี้ดิ
นี่ เอาดอกไม้มาใส่
เหรอ
เอาดอกไม้สีแดงมาใส่ เลย
น้องกอดเป็นเด็กเกาหลีเปล่าวะ อย่าเบียดกันเดี๋ยวตก
หนึ่งเลยสอง หนึ่งสอง
อุ้ย น้องกอดระวัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ได้
ใกล้ หนิง ไปไหนกัน อยู่ข้างหน้า
ไม่รู้
จะไปขึ้นเรือ จะไปเกาะนามิกัน ใกล้ เห็นเรือไหม เอ๊ะ
นี่อยู่กับพีเนี่ย
บ้าทำไมเรือนิ่งจัง
อะไรนะ
ทำไมเรือนิ่งจัง
เออ
นิ่งไหมล่ะ
ก็มันมีกลไกไงที่หนูเคยบอกอะ
ไหนหันมายิ้มหน่อยอยู่ไหนคะ ไหน โอ้โห สวยจังเลย น้องกอนรู้ป่าวว่าที่นี่คือที่ไหน เกาะ นามิ
เอ
สวยไหม เพลงนี้เหมาะกับน้องกอดมากเลย <laughs> ระวังลื่นนะ นายหนูอ่านอันไหน ป้ายไหน ชี้สิ อ่านว่า อีกรอบ
ดีแคป
แปลว่า
ระวัง
อืม ต้นไม้ข้างหลังสวยมากเลยนะ ว้าว สุขสันต์วันปี
ไม่
เออ เขาสวัสดีนะ อร่อยไหมคะ
ให้หนูวิ่งขึ้นไปใหม่ไหมอ่ะ
เดินเดิน บ๊ายบาย
เจอกัน มาพูดอะไรจะโยนข้าไปเลย
มาสรอ ไม่แซงเลยข้างหน้า ถอยกลับมา
ลืมถ่าย อ่ะ หนาวไหมล่ะ หนาวไหมจ๊ะ สวยไหมวิวเนี้ย โอ้โห ไฟสวยจัง
ใช่
จ้ะ ได้ได้ได้เดี๋ยวสแกนนี่กัน
เห็นไม่เจ๋งอะ
น้อย
หัวใจหน่อยหัวใจ
หัวใจปลาโลมา
ลองเดียว ใช่ว่ะน้องฟอร์ดน่าจะลงมา
อืมนึกก่อนต้องชมเนาะคลายคอร์ส ใช่
ถ่ายวิดีโอให้น้องดู
สวยจัง สวยไหม
โอ้
คิดถึงใครดูแล้วคิดถึงใคร
น้องเกิด
อืมน้องก็ต้องชอบใช่ไหม อืมเสียดายจัง